นี่นะคะ ทุ่งนาของฉัน จากทุ่งนาโล่งๆ ตรงนี้จะปลูกเป็นต้นไม้ จะปลูกต้นไม้ แนวนี้จะเป็นแนวต้นไม้หมดที่ ต้นสัก ต้นพยุง ต้นมะฮอกกานี คอยดูซิว่า ดินอย่างนี้ สภาพแบบนี้ จะสามารถปลูกต้นไม้ได้ไหม ต้นไม้จะโตไหม นี่แถวนี้ก็จะปลูกต้นไม้ ปลูกผักหวาน ตรงนี้เป็นถนน ตรงริมถนนข้างซ้ายก็จะปลูกต้นไม้เพิ่ม ให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ฝั่งทางนี้ก็ปลูกต้นไม้แล้ว ปลูกกล้วยไปก่อน ปลูกต้นไม้ นี่ตรงนี้ปลูกต้นไม้ต้นชำเรียง สระนี้มีแต่แหนแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจำเป็น ต้องตักแหนแดงเนี่ยไปใส่หลุม เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ ดินที่นี่แข็งมาก โชคดีที่เราได้แหนแดงตัวนี้ เอาไปวาง บนพื้นดินก่อน เสร็จแล้ว เราก็ขุดหลุมตาม มันสามารถที่จะขุดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะแหนแดง ตักทุกวันเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวางไว้อย่างนี้ เอามาวางตามเป็นหลุมหลุมหลุม เนี่ยค่ะ ต้นไม้ที่เราจะปลูก วันนี้ก็เริ่มลงมือปลูกแล้วค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกคนเดียว ค่อยๆปลูกไปทีละนิดทีละหน่อย ปลูกประมาณ 2-3 วันค่ะ กว่าจะเสร็จจากตรงนี้นะคะ เหนื่อยก็พักค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆปลูกไป ปลูกทีละนิดทีละหน่อย ปลูกทุกๆวันค่ะ พอปลูกเสร็จแล้ว เราก็จะทำการห่มฟาง โชคดีที่นาเราตรงนี้ อยู่ใกล้ๆที่ตรงนี้เองค่ะ เราก็พอเกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็จ้างรถมาอัดฟาง อัดฟางเสร็จแล้วก็เอามาคลุมต้นไม้ เพื่อที่จะให้ต้นไม้มีความชุ่มชื้นนะคะ คลุมหนาๆเลย คลุมค่ะ คลุมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ทำคนเดียวเหมือนกันนะคะ ไม่มีคนช่วย ทำไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกต้นไม้เสร็จก็ห่มฟางนะคะ ห่มฟางให้หนาๆเลย ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้นะคะ เราจะปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อน อันนี้ปลูกมาได้สัก2-3วันแล้ว วางระบบน้ำ อันนี้เป็น กระท่อมน้อยเอาไว้นอนพักผ่อน พอหลังปลูกต้นไม้เสร็จทำอะไรเสร็จ ก็มานอนพักผ่อน เหนื่อยก็มาพัก พักตอนกลางวันตอนที่แดดร้อนๆ แดดร้อนๆแล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะ ก็มานอนเล่น นอนเสร็จอยากจะไปปลูกต้นไม้ก็ไปปลูกต่อ